สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ต้นไม้ที่เราตัดแต่งกิ่งไปนะคะ ก็คือนะคะ ดอกไม้กินได้อีกหนึ่งชนิดนะคะ นี่ก็คือดอกของต้นเล็บมือนางนะคะ เพื่อนๆ ออกดอกเล็กๆมาตะมุ้งตะมิ้งเลยนะคะ นี่นะคะ เล็บมือนางเนี่ยเราจะมีสองสายพันธุ์นะคะ และเราปลูกลงกระถางเดียวกันเลยนะคะ เล็บมือนางต้นนี้เนี่ยจะเป็นดอกซ้อนหรือว่าดอกลาจะมีกลิ่นหอมนะคะ แต่ก็จะมีอีกพันธุ์หนึ่งนะคะที่อยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ ที่ดอกจะไม่ซ้อนนะคะ กลิ่นก็จะหอมอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ออกดอกตะมุ้งตะมิ้งเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเปลี่ยนน้องนะคะ คือว่าต้นเล็บมือนางอะค่ะ เขาจะเป็นต้นไม้เลื้อยใช่ไหมคะ แต่เราไม่อยากให้เขาเลื้อยมาก เราก็ตัดแต่งทรงพุ่มนะคะ พอตัดแต่งทรงพุ่มแป๊บเดียวค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เลื้อยออกมาเนี่ยค่ะ เป็นเถาเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาเกี่ยวพันทำเป็นซุ้มที่นั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ส่วนอีก ที่เราตัดไปอะค่ะเพื่อนๆกิ่งเล็กกิ่งน้อยอะค่ะเพื่อนๆ เราลองตัดนะคะ แล้วก็แช่น้ำนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ นี่นะคะ เราลองตัดแล้วก็แช่น้ำนะคะ ปรากฏว่าเป็นทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ มีรากทุกกิ่งเลยนะคะ แล้วเขาก็มียอดอ่อนที่สามารถที่จะไปปลูกเลี้ยงได้อีกนะคะ เดี๋ยวมีนา Channel ก็จะพาเขาไปปลูกในกระถางเล็กๆนะคะ แล้วก็จะพยายามสตาร์ฟเขาไว้ไม่อยากให้เขาโตนะคะ แต่ว่าพยายามให้เขาออกดอกนะคะเพื่อนๆ ก็เราสามารถที่จะจัดสรรได้นะคะ อันนี้ก็มีนี่นะคะ มีหนอนนะคะ หนอนน้อยนะคะ หนอนเต็มเลยค่ะ ด้วยความที่มีนา Channel นะคะ ไม่สบายนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆระวังด้วยนะคะ ตอนนี้ไข้เลือดออกมาระบาดอีกแล้วนะคะ มีนา Channel ป่วยไปสองอาทิตย์ด้วยไข้เลือดออกนะคะเพื่อนๆ ด้วยความที่บางทีอะค่ะ ยุงกัดนะคะอาอาจจะไม่ใช่ยุงที่บ้านเรา หรืออาจจะเป็นยุงที่อื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะเราต้องระมัดระวังตัวนะคะ เพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยถือว่าเป็นโรคระบาดอีกหนึ่งชนิดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็เดี๋ยวมีนา Channel ค่ะ ก็จะเอาเดี๋ยวจะยกมาให้ดูสักหนึ่งกิ่งนะคะ เพื่อนๆที่แบบว่าเราตัดแล้วเราก็แช่น้ำไว้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมอะรากตึมเลยนะคะสองอาทิตย์เองค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็สามารถปลูกได้อีกหนึ่งต้นนะคะ หากระถางสวยๆนะคะ แล้วก็ตัดแต่งทรงพุ่มเขาได้นะคะ ถึงเขาจะเป็นไม้เลื้อยค่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้เขาเลื้อยเราก็บังคับได้นะคะ โดยการตัดแต่งทรงพุ่มเขาก็จะมีดอกแล้วก็จะมีใบออกมานะคะ สวยงามให้เราชื่นชมนะคะ นี่ค่ะตะมุ้งตะมิ้งน่ารักนะคะ เพื่อนๆ อย่างที่บอกค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้ทานได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ กับวันหยุดนะคะ ต้นเดือนธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ